RSU WisdomTV
ทีวีแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต เปิดคลังความคิดจากขุมพลังแห่งปัญญา กลับมาในช่วงนี้ค่ะ ช่วงของ RSU Society นะคะหลายครั้งค่ะที่รายการของเรานะคะได้มีการสัมภาษณ์ทางนักศึกษาแล้วก็บุคลากรนะคะในโครงการ
ค่ะ
Passage to ASEAN หรือว่า พี ทู เอ นั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็ได้มีการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรค่ะ นั่นคือโครงการ Passage to ASEAN หรือว่า พี ทู เอ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักศึกษาและก็บุคลากรค่ะ พิธีมอบประกาศนียบัตรโครงการ Passage to ASEAN หรือ พี ทู เอ ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ จัดขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ หลังจากที่น้องๆได้ร่วมกันทำกิจกรรมและเผยแพร่วัฒนธรรมไทย แก่สถาบันต่างๆในประเทศอาเซียน โดยมีคุณหญิงลักษณาจันทองเลาหพันธ์ นายกสมาคมอาเซียนประเทศไทย และดรจิตริยาปิ่นทองรองอธิการบดีฝ่ายการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ให้เกียรติมาเป็นผู้มอบประกาศนียบัตรให้กับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็ได้มีการรับมอบประกาศนียบัตรมี สอง กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจจำนวน สิบหก คน ที่เข้าร่วมโครงการ พี ทู เอ ในวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งได้เข้าร่วมทำกิจกรรมกับสถาบันต่างๆ ในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้ง สี่ สถาบันได้แก่ National University of Laos ค่ะ ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และที่ สอง ค่ะ เอฟ พี ที University ประเทศเวียดนาม และที่ สาม ค่ะ ไดทานนะคะ University ประเทศเวียดนาม และ สี่ ค่ะ Norton University ประเทศกัมพูชาค่ะ
และกลุ่มที่สองนะคะคือกลุ่มทูตกิจกรรม พี ทู เอ หรือ พี ทู เอ Student Ambassador จำนวน เจ็ด คนนะคะ ซึ่งได้เข้าร่วมและทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์โครงการ พี ทู เอ ทั้งในประเทศไทยและในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยได้เดินทางไปร่วมทำกิจกรรมกับ สาม สถาบันใน สาม ประเทศอาเซียน เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ได้แก่ University Utara ประเทศมาเลเซียค่ะ ไอ บี ไอ ดามาจายา University ประเทศอินโดนีเซีย และ เมอร์คูบัวนา University ประเทศอินโดนีเซียค่ะ และช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณหญิงลักษณาจันทรเลาหะพันธ์ นายกสมาคมอาเซียนประเทศไทยกันค่ะ
ค่ะก็ต้องขอชื่นชมทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะและคณะทั้งทางศิลปศาสตร์และก็บริหารธุรกิจที่จัดโครงการ Passage to ASEAN ขึ้นนะคะและก็การเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ไปเยือนประเทศในอาเซียนนะคะด้วยตนเองก็จะช่วยให้มีประสบการณ์ และก็ได้เรียนรู้จากของจริงนะคะว่าในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเรามีพัฒนาการอะไรบ้างนะคะมีความเจริญก้าวหน้าอะไรบ้างและจุดที่จะได้เรียนรู้ว่า วัฒนธรรมที่แตกต่างกันภาษาที่ต่างกันนั้นแต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะอย่างสันติสุขนี้การประสบการณ์ของนักศึกษาเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์กับอนาคตของเขานะคะในการประกอบอาชีพและการอยู่ร่วมกันในภูมิภาคนี้นะคะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องขอชื่นชมนะคะทางมหาวิทยาลัยที่จัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะในการเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนซึ่งจะเป็นอนาคตของเราของประเทศไทยและของอาเซียนนะคะ ส่วนในเรื่องของเอ่อ การเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้องยอมรับว่าเรายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราก็จะต้องให้ความสนใจเอาใจใส่นะคะแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นเนี่ยมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะเพราะเข้าสู่กระบวนการซึ่งจะต้องเดินทางอีกยาวนานนะคะแต่ว่าด้วยความที่เรามีความรู้นะคะเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะนำมา พัฒนาและก็เสริมสร้างให้ประชาคมของเรานะคะได้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันสมกับที่ผู้นำได้ ตั้งแนวทางเอาไว้นะคะว่าเราจะเป็นประชาคมอาเซียนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกันนะคะมีอัตลักษณ์เดียวกันนะคะแล้วก็เป็นประชาคมหนึ่งเดียวก็หวังว่า นักศึกษาเหล่านี้จะเป็นอนาคต
โดยโครงการ พี ทู เอ นะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับผลตอบรับจากน้องๆ นักศึกษา มหาวิทยาลัยรังสิต และมหาวิทยาลัยในประเทศเพื่อนบ้านเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ทั้งต่อตัวนักศึกษาเอง ที่ได้รับความรู้และประสบการณ์ที่ดีกลับไปอย่างมากมาย และยังเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชน ในการก้าวเข้าสู่การเปิดเสรีประชาคมอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะสำหรับโครงการ Passage to ASEAN ค่ะหรือ พี ทู เอ นั่นเองค่ะเป็นการมอบประกาศนียบัตรนะคะให้แก่นักศึกษาค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งหลายครั้งนะคะรายการเราก็ได้ เชิญชวนนะคะน้องๆนะคะรวมถึงบุคลากรเนี่ย
อืม ค่ะ
มาสัมภาษณ์ในช่วง เอส ยู Society ด้วยนะคะก็
ใช่แล้วค่ะ
มาเล่าประสบการณ์ว่าไปต่างประเทศแล้วเนี่ยมีการไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างไรประเพณีอย่างไรน้องๆก็มีทั้งความสนุกสนานอาจจะมีความยากลำบากแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์ที่ดีกลับมานะคะแล้วก็ทำให้
ใช่ ค่ะ
จะโตขึ้นเนาะโตขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตในสังคมนะคะอย่างมีความสุขเนาะเพราะว่าไปเผยแพร่วัฒนธรรมยังต่างประเทศแล้วกลับมาบ้านเราเชื่อว่าหลายคนก็ต้องยิ่งรักประเทศไทยมากขึ้นแน่นอน
ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะเพราะว่าน้องๆหลายท่านนะคะตอนนี้ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่อาเซียน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอืมใช่แล้ว
ปีหน้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเราสองคนก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันนะคะอย่างนอกจากภาษาอังกฤษ
อืม อืม ค่ะ
ที่สำคัญแล้วภาษาไทยเนี่ยจำเป็นต้องพูดได้อยู่แล้วถูกไหมต้องมีภาษาที่สามบางคนก็ต้องไปฝึกพูดบอกว่าภาษา
ใช่ อ่า จีน
ใช่ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาที่เราสามารถที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อมีความสามารถมากกว่าคนอื่น
อ๋อ ค่ะ
จะได้เป็นต้นทุนนะคะ
ใช่แล้วค่ะเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะก็คิดว่าคงศึกษาเพิ่มเติมแน่นอน
ใช่ <laughs> ค่ะ ค่ะอยากอยากพูดภาษาจริงๆอยากพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะ
<laughs> แล้วน่ารักนะคะ
ใช่ ใช่น่ารักน่ารัก
อ่า
<laughs> แต่ว่าได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะต้องไปลอง
เอออยากพูดภาษาจีนได้
ใช่แต่จีนนี่ก็สำคัญญี่ปุ่นนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะคะแต่จริงๆแล้วภาษาไทยนี่ก็สำคัญที่สุดเหมือนกันนะคะเพราะเราต้องใช้พูดกันทุกวันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะเป็นช่วงของ
ค่ะ
Wisdom Special นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักเกี่ยวกับรถไฟกันนะคะว่ามีประวัติมายาวนานแค่ไหนทำไมถึงต้องเป็นรถไฟต้องเป็นขบวนยาวๆด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ค่ะ